สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับสุขนะคะ เมนูที่อยากกินนะ ไปเร็วๆเลยวันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ มาดูน้องสุทำอะไร ไปใส่กุ้งเลยค่ะ ใส่ให้หมดไปเลยค่ะ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ไป เลย ผงชูรส พริก นะสามสี่เม็ดนะใส่ไป แล้วก็ น้ำปรุงวิเศษนะคะ เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะอุ้ยกระเด็นไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไป สองช้อน สามช้อน แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ น้ำปลาสักช้อน โต๊ะใหญ่ๆเนาะ เป็นอะไรที่อยากกินมาก เห็นเพื่อนๆนะ สุไปต่างจังหวัดเนาะ ขี่รถไปต่างจังหวัดไม่มีอะไรเผ็ดๆเลยนะคะ มอริโน ชิมนะ ชิมเลยค่ะ หวานเค็ม เปรี้ยวอีกนิดนึง เนาะ หวานเค็มนะคะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง อืม เปรี้ยวละ อืม ใช้ได้นะคะ สุไปต่างจังหวัดเนาะ สุไปใกล้ๆเนี่ยไปเคปฟิลนะคะ สุอยู่ฟลอริดาเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไป หล่นก็ไม่เป็นไร เรากินเอง เราไม่ได้ทำขายนะคะ นี่ค่ะ จานนะคะ อืม จุกๆค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งเนาะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มาชิมค่ะ อืม อืม ถูกใจมากค่ะ อืม อร่อย คือจะมาบอกนะ นี่ น้ำยำมะขาม น้ำมะขามกับน้ำ เอ่อ น้ำตาลปี๊บนะคะ ผสมเข้ากัน ตั้งเดือด อร่อยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ